ดอกงามนะครับ <laughs> กำลังเห็นพี่น้องครับผม โอ้กำลังแกงแซ่บนะครับซ้ำนี่ เห็ดผึ้งดำโอ้โหนึกว่าดอกเดียว โอ้เบิ่งนี่ครับผม ไข่เห็ดระโงกขาว ไม่ดอกนี่ โอ้เพียขาเบิ่งดีๆครับมันเกิดเป็นหมู่ กำลังแกงแซ่บเลย ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสุขุสุคนครับมื้อนี้กับพาเข้าป่าหาเห็ดอีกคือเก่านะครับผม มื้อนี้มาอีกป่าหนึงนะครับผมมาเลาะเบิ่งเนาะครับเนาะ บ่รู้ดอกว่าเห็ดมันสิออกบ่ออกแต่ว่าก็ลองหาเบิ่งก่อนนะครับผมเมื่อวานนี้ไปเก็บเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งก็ทรงอ่า บ่ค่อยมีหายากอยู่นะครับผมมันเริ่มเน่าเริ่มยุบนะครับเนาะก็เลยแวะมาเบิ่งป่าหนึ่งป่านี้ ป่าที่เคยมาเก็บเห็ดระโงกเอ้าลองเลาะเบิ่งครับผม ผมพ้อแล้วครับดอกหนึ่งน่าจะเป็นเห็ดระโงกขาวครับผม นี่แม่นเห็ดระโงกขาว ออกอีกรอบบ่พี่น้องเนี่ย เป็นไข่ขึ้นมาอยู่ครับ แมงเจาะ อืมนี่เป็นไข่ก็มีอยู่ครับ ไข่เดียว พ้อเห็ดนาแหล่ครับผม เห็ดนาแหล่นี่ก็กินแซ่บครับ สองสามดอก นี่ดอกแข็งดีครับผม ฝนบ่ตกห้ำ นี่จุ่ม นี่นาแหล่น้อยครับ อีกดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับผม อู้ดอกนี้ขาเป็นไง ระโงกขาวดอกหนึ่งครับ เอ๊ะบ่มีหมู่นะครับผมเกิดเทละดอก นี่ อ๋อนี่ <laughs> กำลังเห็นพี่น้องครับผม โอ้มัน อันนี้มันห่างแล้วครับบ่เอา สองดอกนะครับ เอาลองเปลี่ยนปลาใหม่ครับผมลงมาแล้วครับดอยวังหนึ่งนี่บ่ค่อยมีเห็ดครับผมได้เห็ดระโงก สามสี่ดอกนะครับอ่ะลองขึ้นไปนี่ครับผมเบิ่ง กำลังย่างขึ้นมาก็พอแล้วครับ เห็ดตะไคร้ครับผม เห็ดไข่ขาวนี่ แม่นครับ เกิดอยู่น้ำปลาหยา นี่ ตะไคร้ครับ เห็ดระโงกจูมหนึ่งครับผม นี่ โอ้คือบ่มีหมู ดอกเดียว ดอกงามนะครับ ช่วงนี้ออกบ่หลายปานใดครับ ลงมาเทละดอก พ่อไข่เห็ดระโงกครับ ไข่เดียว เห็ดระโงก อุ้ยดอกงามๆเลยครับผม ดอกสีส้มๆ อ่ะ ของละดอกสองดอกเล็มไปเรื่อยๆครับผม เห็ดไข่เกิดอยู่กลางเดินเลยครับ โอ้กำลังงามเนี่ย เห็ดผึ้งเข่า สองดอก นี่ก็แมนครับ วางกระตาไปได้ นี่เป็นเห็ดผึ้งตองครับผม ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้ง คล้ายๆเห็ดผึ้งนกยูงครับผม นี่ นี่แม่นละเห็ดผึ้งนกยูงอันนี้ ขามันบ่ค่อยแซ่บหรอกครับเนี่ยผมสิปาดดอกหลายเติบ ดอกนี่หวานนะครับ เห็ดระโงกครับผมสองดอก กำลังเป็นไข่ขึ้นมาอีกแล้ว โอ้ แมงเจาะเลยพี่น้องเลย อ่ะนี่ได้อยู่เห็ดผึ้งเขาครับผมอันนี้ผึ้งข้าวสองดอกนี่เห็ดอันนี้แกงแซ่บๆครับผมคือบ่เกิดหลายนี่แมงตอมอยู่นี่หลายดอกอยู่ครับเห็ดผึ้งตองนี่โอ้กำลังแกงแซ่บนะครับซ้ำนี่อืมนี่นี่อีกเกิดเป็นมูนะครับเห็ดอันนี้เปิดเบิ้งสามดอกดอกหน่อยมันเน่าแมงตอมอยู่นี่เราต้องเคลียร์ให้ยากครับผมแต่มันมีแมงมาตอมสองดอกดอกนึงครับหืมดอกน้อยก็มีพี่น้องเลยอืมหัวหลุดแล้วอืมดอกนี้จนว่าเฒ่าได้อยู่ครับดอกนี้ได้ปะอืมบ่ได้แล้วนี่เห็ดผึ้งตองอืมมองนี่หลายดอกอยู่ครับนี่แมงตอมอยู่นี่ครับนี่ดอกบานแล้วครับดอกนี้อืมเกิดลาอันนี้เป็นเห็ดผึ้งเหลืองครับผมหวานขึ้นกันครับดอกนี้นี่ดอกเดียวครับผมนี่ดอกนี้ได้บ่นี่โอ้ได้อยู่พี่น้องครับบ่ทันได้เปื่อยครับผมเอิ้นเห็ดผึ้งขาแข็งนะครับเบิ่งขามันนี่แข็งคือจังไม้เลยอันนี้อู้อีกดอกหนึ่งครับผมผึ้งเหลืองดอกงามเลยครับอีกดอกครับอู้ขา นี่ ดอกเป็นไงครับดอกนี้ โอ้เพียขางามเลย นี่มีอีกนะครับนี่ หาเบิ้งดีๆครับมันเกิดเป็นหมู่ กำลังแกงแสบเลย อ่ะกำลังได้เท่านี้ครับผมมื้อนี้ เก็บไปเรื่อยๆครับ มีอีกบ่ นี่ดอก อืม ผึ่งหอมผึ่งขาแข็งครับดอกนี้ อันนี้กับแมนครับนี่ แต่ว่ามันดอกหน่อย ผึ่งเหลืองดอกหนึงครับนี่ แต่อยู่นะครับ เกือบเปื่อยแล้ว เห็ดผึ้งดำโอ้โหนึกว่าดอกเดียว เน่าเบิดครับผม อือหือดอกนี่ นี่สดอยู่ครับผม พูดนะ นี่บ่ได้แล้วครับ เปื่อย ดอก อืมดอกน้อยมันนี่ ได้อยู่ครับดอกน้อย นี่ ดอกนึงงามๆครับผมนี่ เห็ดผึ้งเทียนนะครับหรือเห็ดผึ้งเหลือง นี่ดอกงาม อีกดอกนึงครับผม ป่าห้อยไฟใหม่นะครับเห็ดบ่ค่อยสมบูรณ์ เห็ดผึ้งดำครับ อันนี้ดอกน้อยครับ นี่แกงหวานนะครับสีดำๆนี่ ดอกหนึ่งครับ ผึ่งขาแข็งอู้ดอกงามเลยดอกนี้ หรือว่าเห็ดผึ่งขาขนนะครับ แต่แต่เอิ้นนะครับเนาะเอิ้นบ่คือกันครับ หวานกรอบ เอา นี่ครับ พอได้เก็บอยู่ครับเห็ดผึ่ง นี่ เครื่องตาแล้วครับ พ่อเห็ดนาแหละ นี่ครับ อู้ทั้งหลายดอกพี่น้องครับผม แตกพายุขึ้นมาเนาะครับเนาะ นี่ โอ้ยเปื่อยพี่น้องครับ เลือกเอา แข็งอยู่ครับมันนี่ เปื่อยครับบ่ได้ เปื่อยคือกัน อู้นี่ เก็บได้สามดอก อู้นี่ข้างๆนี่มีเห็ดเผิ่ง กำลังแนมเห็นพี่น้องครับผม เห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งเทียน สีมันคือจังเทียนก็เลยเอิ้นเห็ดผึ้งเทียนกันนี่เห็นปะ ขามัน งามๆครับ นี่อีกดอก เห็ดนาแหละ แข็งดีอยู่ครับ ขาผุ นี่อีกดอกหนึงครับเห็ดนาแหละ อืมนี่ ดอกกำลังแกง เห็ดตุงตองดอกน้อยๆดอกหนึ่ง เอาแล้วครับผมก็คือเฉพาะสำนีนะครับเนาะมื้อนี้ก็ห่างๆครับผมเห็ดนะครับส่วนเห็ดที่ได้ก็เป็นเห็ดเพิงนะครับ แต่ที่ย่างออกจากป่าแล้วครับผม เอาเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันอยู่ทางออกครับผม ต้องแข่งกันน่าจะได้หลายอยู่นะฮะ ได้ตาหนึ่งอยู่ เอาละครับผมก่อนกลับบ้านก็มาเบิ่งผลงานกันก่อนเนาะครับเนาะผลงานที่ได้ก็เป็นเห็ดผึ่งหมานคือเก่าครับ นี่ อู้ดอกงามตัวละเห็ดผึ่งมื้อนี้นะ
เจ้า
มีอยู่ห่างๆเนาะพอได้เก็บพอได้เล็มอยู่ครับผม
ออกห่างๆเจ้า
เห็ดดอกเห็ดดินก็บ่หลายนะครับอันนี้ส่วนของผมบ่าวไทบ้านก็
หาคนเดียวเนาะ
บ่เต็มตาครับผมหาผู้เดียวอันนี้สองคนกับน้องซ้ายนะครับเนี่ย
หาสองคนเจ้า
อ่าก็ถือว่าหมานโอเคอยู่ครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับเห็ดระโงกกับหัวหลุด เห็ดผึ่งหวานนะครับผมมื้อนี้เห็ดผึ่งขมบ่ค่อยมีครับผมมีแต่ดอกหวานๆนะครับเนาะ
วันนี้มีแต่ดอกหวาน
เห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งตองเห็ดผึ่งขาขนเห็ดผึ่งดำจังซี่นะแกงแซ่บอันนี้เห็ดนาแหล่ได้น้อยนึงครับผม อ่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมทุกการติดการตามนะครับเนาะคลิปนี้ก็ตรงกับวันที่สามนะครับกรกฎาคมสองห้าหกห้าก็ยังอยู่ที่แม่ฮ่องสอนคือเก่านะครับผมยังเก็บเห็ดอยู่นี่อีกหลายมืออยู่เนาะแต่ว่าเห็ดก็เริ่มห่างครับผม
เจ้า
พอได้เก็บอยู่ครับอ่ะพอกันไหมคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อันมานครับผมมื้อนี้ย่างไก่นะครับสองปลามื้อนี้ ถือว่าหมานอยู่ อู้นวิวทางล่างครับขึ้นมาสูงเติบ ระหว่างทางกลับครับผมขี่รถผ่านมาพอไข่เห็ดระโงกนี่ฮะเดี๋ยวเก็บเอาก่อนครับผมหลายไข่อยู่ครับนี่พูดเป็นจุ่ม ห้าไข่หกไข่เจ็ดไข่นะครับ โอ้ยเบิ่งนี่ครับผม ไข่เห็ดระโงกขาว กำลังออก ออกอีกรอบบ่เห็ดระโงกเนี่ยครับผม ที่จังมีไข่ เดี๋ยวสองไข่นี่บกไง ถือว่าเป็นของแถมเนาะครับเนาะก่อนกลับบ้านครับ ขามาบ่เห็น อุ้ย พูดอะ ที่ไข่ใหญ่ๆครับ ฮะ ผ่านมันเกิดมันอีกไข่หนึ่งครับผม เนี่ย เอา ได้ของแถมก่อนกลับบ้าน อู้ไข่นี่ เกิดอยู่ผู้เดียวเลยไงสมบูรณ์กว่าหมู่ครับ พูดอะ เอาได้ของแถมเป็นไข่เห็ดระโงกครับผมแปดไข่นะครับมองนี่ ไข่งาม